สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับ ในคลิปนี้นะครับ ทางคลินิกรักเท้าจะแนะนำนุ่มรองช้ำ ซึ่งจะเป็นแผ่นรองส้นเท้าที่มีระบบ Hoop Stress หรืออีกชื่อหนึ่งคือระบบกระจายน้ำหนักของส้นเท้า เพื่อคนที่มีอาการปวดส้นเท้า หรือรองช้ำครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง ภาวะรองช้ำหรือปวดส้นเท้านะครับ เป็นภาวะที่เกิดมาจากการได้รับแรงกด หรือแรงกระแทกที่มากจนเกินไป ซึ่งจะทำให้เกิดอาการอักเสบบริเวณผังผืดใต้ฝ่าเท้าครับ และวิธีการดูแลนะครับ ก็จะเป็นการลดแรงกระแทกให้ได้มากที่สุดทั้งในบ้านและนอกบ้านครับ ทั้งนี้เรามาฟังคำแนะนำจากคุณหมอแดนนี่กันเลยนะครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับภาวะปวดส้นเท้าเรื้อรังหรือในลักษณะกลุ่มของรองช้ำนะครับ ลักษณะแรงที่เราต้องเอาออกมากที่สุดคือแรงกระแทกสะสม ซึ่งการที่จะเอาลักษณะของกลุ่มแรงกระแทกสะสมออกเนี่ยอุปกรณ์ที่ช่วยจะเป็นลักษณะของนุ่มส้นเท้านะครับ ในลักษณะที่เป็นนุ่มของรองช้ำเพราะว่าในการใช้อุปกรณ์นุ่มส้นเท้าเนี่ยแรงกระแทกจะลดได้เยอะนะครับ อีกอย่างหนึ่งในลักษณะของลักษณะที่เป็น curve เนี่ยจะเหมาะกับตัวส้นเท้าที่มีลักษณะเว้าลงไปทำให้เกิดความกระชับ แต่สิ่งที่ช่วยเป็นลักษณะพิเศษของในกลุ่มของนุ่มรองช้ำหรือว่าในนุ่มส้นเท้าตัวนี้ก็คือว่าลักษณะที่เป็นโค้งเว้าเนี่ยแรงกระแทกจะกระจายออกไม่ใช่เป็นแรงกระแทกแบบ jerking นะครับจะเป็นแรงกระแทกแบบแนวแนว hoop stress ก็คือ พอลงน้ำหนักลงไปปุ๊บแนวแรงจะออกเป็นแนวโค้งทำให้ในการซับแรงกระแทกสะสมนั้นก็จะดีขึ้นไปนะครับ ก็คือมีทั้งความกระชับที่มากขึ้น ร่วมกับ hoop stress ซึ่งลักษณะของการลดแรงแบบ hoop stress หรือว่าความเค้นในแนวโค้งเนี่ยที่เจอในลักษณะของร่างกายบ่อยๆ ก็คือในกลุ่มของเข่าเรานะครับ ก็จะมีหมอนรองกระดูกของเราเป็นลักษณะเป็นแนวโค้ง เพื่อรับแรงกระแทกจากข้อเข่าส่วนบนทำให้ลดแรงกระแทกสะสมได้ดีตาม anatomy ของร่างกายครับ เมื่อเราลดแรงกระแทกสะสมได้เรื่อยๆ ภาวะปวดส้นเท้าเรื้อรังของเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็อาจจะต้องยืดแผ่นฝ่าเท้า ยืดกล้ามเนื้อน่อง เพิ่มความแข็งแรงของน่องและแผ่นฝ่าเท้าก็จะทำให้การบาดเจ็บของส้นเท้าเราน้อยลงเรื่อยๆครับ
ขอบคุณคุณหมอแดนนี่มากเลยนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่มีอาการปวดส้นเท้าหรือรองช้ำนั้น ลองใช้ที่รองส้นเท้า นุ่มรองช้ำที่มีระบบ Hoop Stress ดูนะครับ และหากท่านใดนะครับต้องการซื้ออุปกรณ์หรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถติดต่อทาง ไลน์ โดยการสแกนบาร์โค้ดที่ด้านหน้าได้เลยนะครับ หรือถ้าหากท่านใดสะดวกสั่งทาง Lazada Shopee หรือ ไลน์ Shop ก็สามารถดูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้าครับ สวัสดีครับ